ใครที่ชอบเลี้ยงปลาหางนกยูงวันนี้ผมจะมาบอกเทคนิคในการเลี้ยงให้น้องปลาเนี่ยอยู่กับเราไปนานๆจบภายในคลิปนี้เลยนะทุกคน เราต้องเลือกภาชนะให้เหมาะสมกับจำนวนปลานะครับและน้ำที่เราเลี้ยงเนี่ยต้องเป็นน้ำสะอาด pH มีความเป็นกลางนะครับผมต่อมานะครับ สาหร่ายหางกระรอกหรือพืชน้ำนะครับผมเราต้องมีนะครับนะ พืชน้ำบางชนิดเนี่ยเขาจะดูดของเสียนะครับช่วยให้น้ำของเราเนี่ยไม่มีมลพิษมากจนเกินไปใครที่ เลี้ยงปลากลางแจ้งนะครับตากแดดตากฝนนะครับเราต้องมีพืชน้ำนะครับ หรือไม่ก็ปลูกบัวก็ได้นะครับแต่อย่างของผมเนี่ย ผม มีแหนนะครับผมเป็นจอกแหนจอกอะไรต่างๆนะครับ ต่อมานะครับตะกร้านะครับตะกร้าเราก็ต้องลอยไว้นะครับเพื่อที่ลูกปลาแรกคลอดนะครับเวลาเขาเกิดมาเนี่ยเขาก็จะเข้ามาหลบอยู่ในตะกร้านะครับเพื่อป้องกันปลาตัวใหญ่ไม่ให้สวบเขานะครับ สองนะขอโทษนะครับ ต่อมานะครับ เป็นระบบกรองนะครับใครที่ใช้ออกหรือว่ากรองฟองน้ำก็ได้นะครับแต่ของผมเป็นระบบกรองนะครับเป็นระบบน้ำวนแบบนี้นะครับ น้ำจะมาเข้าตรงนี้นะครับ เข้าระบบกรองของเรานะครับซึ่ง กายภาพก็คือน้ำใสใช่ไหมน้ำใสก็ต้องได้นะครับในส่วนของชีวภาพก็คือระบบกรองตรงนี้นะครับเขาจะไป กำจัดของเสียหมายถึงว่าจะเป็นเปลี่ยนจากไนไตรให้เป็นไนเตรตอะไรประมาณนี้นะครับดังนั้นเลยก็คือ เราต้องนะครับผมเราต้องใช้นะฮะเพราะว่า ปลาที่เราเลี้ยงจะได้มีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับ เป็นไงกันบ้างนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับใครฟังจนจบนี่ผมถือว่า เพื่อนๆนะครับ ได้ความรู้แน่นอนนะครับผมขอให้มีความสุขกับการเลี้ยงปลาหางนกยูงนะครับ